หนึ่งสองไป
ฮ่า ฮ่า Hey JSBKK กูไม่สนใคร รถถูกรถแพงก็ติดไฟแดงเหมือนกันไง ไม่เคยอวดโอคุยโวว่าเหนือใคร เจียมตัวเสมอสไตล์กู is my life จบการศึกษาแค่ป.6 เก่งมาเรเกเรเสเพลเรียนไม่จบ แม่กูร้องไห้ด่ากูไอ้ลูกบัดซบ ไม่รงไม่เรียนแล้วเดินเส้นทางอาชีพตลกแย่ ได้ตังค์วันแรกค่าแรง100 บาท ผ่านทุกข์ผ่านร้อนท้อแท้กดดันบางทีก่อนนอนกูมีน้ำตา บางคนเคยมองตัวกูอีกนานกว่ามึงจะมีราคาแล้วไงวะ ตอนนี้เสือกมาเรียกกูซุปตาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาฐานะตอนนี้ดีเหลือเกินกับครึ่งชีวิตที่เผชิญ ชื่อเสียงเงินทองที่กูมี เปลี่ยนกูไม่ได้ว่า confirm จะโด่งจะดังสักเท่าไร จนรวยกูยังไม่เปลี่ยนไปลำบากตรากตรำหรือเป็นเศรษฐีจะหมดจะมีก็อยู่ได้ กูไม่แคร์คำคน กูไม่สนคำด่า มีคนรักต้องมีคนเกลียด น้องเอ้ยธรรมดายามไม่มีคนเหยียบจม ยามได้ดีคนอิจฉาพี่เจอมาเยอะ น้องเอ้ยตั้งแต่เป็นซุปตาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา เอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกล อย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้น